อะไร
ว้าว
แซ่บแซ่บ
แซ่บบอนจิ
แซ่บแซ่บ
เรามาช้อปปิ้งกันสามคนค่ะวันนี้ อันติอยู่บ้าน พ่อซื้ออะไร
Niin pieni.
พอแล้วลูกพอแล้ว
Ei oo. Chef Antti osaa.
พอ
เข้าไม่ไปเลย
พอแล้วพอแล้วนั่นแหละ อืม มันใส่เยอะมันก็ไม่มีประโยชน์ลูก เอ๊ะเอาลงให้หมดนี่ เขย่าเขย่านิดนึง ทีนี้ต้องทำข้าวให้มันเป็นรูอย่างนี้ เพราะว่าเวลาน้ำเดือด ความร้อนมันจะได้ขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ลูก ต้องทำรูให้มันหน่อย นี่ แล้วก็ปิดฝาไว้
Nokon?
เดี๋ยวเราจะอบหมูกินกับข้าวเหนียวกันค่ะทุกคน อันหนึ่งช้อนชาลูก เอาไปรองตรง เออ อย่างนั้น เทลงไปเลย อีก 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 อีก
อุ๊ย
ไม่เป็นไร เออ พอแล้วทีนี้ หนึ่งช้อนโต๊ะลูก พอแล้วอ่าเสร็จแล้วก็คนทีนี้ พริกไทยใส่ลงไปเลยลูก
Ollaanko löytänyt tuolta?
หมูลงมาใส่ลูก
<laughs> อะไร
นี่ต้องเราต้องคนข้าวให้มันข้างล่างมัน ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ให้ข้างบนลงไปข้างล่าง นี่ แม่ใส่ ใส่ข้าวเยอะเกินไป
อืม
หม้อมันเล็ก
มาก
อืม เวลาคนต้องระวังไม่งั้นมันจะหก
ครับ
แม่ใส่ เอาฟอยล์ใส่อย่างนี้เพราะว่าเวลาเราจะเรากินไม่หมดเราใส่ตู้เย็นเราจะได้เอาแค่ฟอยล์ออก แล้วก็ห่อข้าว ห่อข้าวไว้อย่างนี้
Pitää katsoa, että ne kaikki on siellä, eiks niin? Ja että ne on sillä lailla, että sä oot ihan varmasti niistä, että ne on oikein siinä. Jos kauan kun on aikaa, niin tarkastelet ja teet sitä huolellisesti, etkä rupee miettimään muuta, eiks niin? Jos se on, jos sulla on vielä kokeen tekemisaikaa. Mutta tiedätkö että ne vessat puolella pitää olla seitsemänkymmentäkaksi, eiks niin?
เนี่ย
Joo.
หนูทำ อะไรคะลูก
Ja jos tää painaa seitsemänkymmentäkaksi,
อ่า
niin tämähän on seitsemänkymmentäkaksi, eiks niin?
เห็ดเหรอลูก
Nää on ihan helppoja.
ค่ะแต่นิดเดียวสองตัวนั้น พอ
Mutta nyt täytyy vaan ymmärtää tämä yhteen menee.
<laughs> มีด้วยเห็ด
ว้าว
Joo.
เห็ดเหรออยู่บนหัว
ค่ะ
Hyvä.
อันนี้ตัวอะไรกบเหรอลูก
ค่ะ
Siellä oli yllättävän paljon virheitä.
เป็น samma
Mä en
ค่ะ
ค่ะ
oo voinut lukea sun kanssa noihin kokeisiin, kun mä en oo.
ในนี้ มีอะไร
Tai sitten me ollaan vaan, ei ollut mitään kynää eikä olla.
En mä usko, en mä usko, se olisi
Mä varmasti.
อ๋อ อันนี้มีสี เอาไว้ระบายสี ทำอาร์ตเอ็นี่นะเป็น เป็นนักนักวาดกับนักระวังลูก เอลินาชอบวาดรูปแล้วก็เพ้นสี
กับโอ้โอ้โอ้อะไรดูนี่ อ่ะอ่ะ Onko tää niinku sun
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็นึ่งข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน นี่ กล่องข้าวนี้เอามาจากบ้านนะคะ เอาของอีแม่มาจ้ะ เอ่อหมูเรายังไม่เสร็จนะคะ ทุกคนเด็กๆกินนี่เอ่อเมื่อวานไปทอดไก่ให้เนาะกินข้าวเหนียวกับไก่ทอดนะคะ
ของเชฟอันติ
<laughs> เชฟอันตี้แล้วก็ผักก็ไม่มีค่ะ กินกับมะเขือเทศเนาะส่วนแม่ก็กินตำแตงที่เหลือจากตอนกลางวันนะคะ กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
No eipä enää syödä yhdessä.
อันอยากชิมหรือเปล่าลูก
ค่ะ
ดูจำอย่างงี้นี่จำ
แม่ตอนนี้ดื่มน้ำจุก
เอาเหรออ่ะจำอ่ะชิมเผ็ดไหมเป็นไงเผ็ดอะลูก <laughs> อันนี้อยากชิมหรือเปล่าแม่ใส่พริกห้าเม็ด
อะไร
พริกห้าเม็ดชิมไหม
เออไม่
อืม
ไม่ครับ
Tomato.
จะมาต่อ
หนูพูดดีๆเนี่ยแม่นาชอบความแม่นาชอบมะเขือเทศ
Jag så.
จะมาต่อ
Mm. Jagชอบมากระแทก That's that's how you say it. <laughs>
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่อันติ
เซฟเซฟ
วันนี้ฝนฝนตกทั้งวันเลยค่ะทุกคน
Easy katsoa.
บ้านเราก็พายุเข้าเนาะ ฟินแลนด์ก็ฝนตกเนาะฝนตกนะลูกเนาะอืมอืมอืมเพนน่ะชอบ paint สีมากแต่ว่า ก็ paint วาดรูป
ชอบวาดรูป
ค่ะ
วาดรูป
อืมพอเห็นสีแล้วก็อยากได้แต่ว่า
Amus?
สิบห้ายูโรนางเสียดายเงินค่ะ แม่ก็เลยซื้อให้
Wait up, please.
ใช่ไหม
Please. Chef Antti.
หมูสุกแล้วลูก
Yeah.
อยากชิมไหมเดี๋ยวแม่เอาให้ชิม
Nej.
หมูสุกแล้วค่ะทุกคน
I don't ได้
อืมแอนจะชิมก่อนอืมเป็นไง
อะไรบอกว่าเป็นของเชฟอันติร้อน
อืม
ไม่ชอบไหม
เป็นไง อร่อยหรือเปล่า
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อย ไอ้เนี่ย
ข้าวเยอะไปเปล่า
ชอบ
เหรอ
ไม่ใช่เอ็กซ์ไลน์เอา Hei, Antti! Yeah. Ta-da!
เอากินเดี๋ยวจะได้ไปเตรียมตัวดู
การ์ตูน อือฮึ
ไม่ใช่การ์ตูนเป็นรายการ
เอาไป แม่แม่เอา เยอะมาก ขอบคุณครับ
Isi,
Niin.
haluatko sä kanaa vai kasveja?
Kastaria.
Yes!
Jos se kana on sitä friteerattua.
Joo. สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจะไปนอนกันแล้วเนาะกินข้าวเสร็จแล้วก็ดูทีวีเสร็จแล้วตอนนี้ก็จะไปนอนแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบ
บาย
สวัสดีครับ
าย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ